ซัมซุงสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าถึงประสบการณ์ หลังจากที่ได้จับตัว Galaxy S22 Series ทั้งหมดทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ S22 S22 Plus แล้วก็ S22 Ultra นะครับ ส่วนตัวชอบ S22 Ultra มาก เพราะว่าหน้าจอใหญ่นะครับ อีกอย่างหนึงก็คือ รอบนี้จะมาพร้อมกับปากกาในตัวเครื่อง ซึ่งปากการอบนี้จะมาจดโน้ตได้รวดเร็วทันใจนะครับ แล้วก็ตัวนี้ แบตเตอรี่ให้มาพร้อมพอใช้งานทั้งวันนะครับ รวมถึง fast charge 45 วัตต์ด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างที่ชอบมากที่สุดก็คือ ชิปเซ็ตเหมาะสำหรับผู้ที่ชอบเล่นเกมแบบผมนะครับ ส่วนตัวนะครับจะชอบเล่นเกม PUBG ตัวนี้มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon Gen 1 เหมาะเลยนะครับสำหรับผู้ที่ชอบเล่นเกมนะครับ ส่วนสายที่ชอบถ่ายคอนเทนต์ต่างๆนะครับ เดี๋ยวนี้รอบนี้อัปเกรดใหม่เรื่องกล้องด้วย 108 ล้านยังคงเท่าเดิมนะครับ แต่ว่า จะปรับปรุงในเรื่องของการถ่ายกลางคืนนะครับ ตัวนี้แสงก็จะดีกว่าเดิม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งโหมด Pro Video Portrait พวกนี้นะครับยังคงใช้งานได้ปกติหมดนะครับ เพิ่มอัปเกรดขึ้นมาในหลาย ๆ อย่าง ลูกค้าสนใจก็ ลองเข้าไปเล่นได้นะครับ ที่ช็อปซัมซุงทั่วประเทศนะครับ ขอบคุณมากครับ